Put your fucking hands up.
เอาไปครับ ผมมาดูสวยเลย
Your body looking amazing when you're dancing like that. Girl, get up on the stage and go and do your thing.
โอ้โหเต็มกราฟ
Sexy, beautiful lady, won't you bring it right back? Go ahead,
แตกแบบตึงๆ
you're my. Now put your hands in the air, shake your body down slow. Go and bring it back like you never did it before.
จัดไปครับผม 1,135 บาทครับผม
Keep your hands in the air while you drop it.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะท่านผู้ชมนะครับผมเอาวันนี้เราก็อยู่ที่หน้าเกมใหม่ PG นั่นเองนะฮะทุน100นะวันนี้มาลองดูสักนิดหนึ่งนะครับผมเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับผม ก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมมาดูนะฮะจะได้มีกำลังใจในคลิปต่อไปนะ ปรับเบ็ดก่อนแล้วกัน เป็น3พอก็ดูมา ลุย เรื่อยๆไปครับผม โอเคสวย แล้วยังไงอุ้ยวายยังเยอะคนดู แล้วยังไง สวย โอ้ บวกยับ บวกยับคนดูไหลยับยับ ยังไง มาแบบนี้โอ้โห ก็หวานเจี๊ยบสิครับรออะไรท่านผู้ชมนะฮะบิ๊กวินกันไปนี่ครับผมหุย เชี่ย 1,300เอาละครับยังไงต่อท่านผู้ชม เอาแล้วเป็นเรื่องสิครับอย่างนี้มาแบบนี้นี่ครับแต่ทำไมตัวนี้จ่ายน้อยจังวะเมื่อกี้จ่ายไปประมาณ 1,300 อันนี้จ่าย371 บาท อะไรครับเนี่ยท่านผู้ชม มาดิ โบบาไปสวย สวยครับคนดู มาดิ ยังไงต่อครับผม ฮันแน่ อันนี้จ่ายน้อยสุดละ เอาไปครับผมมาดูสวยเลย โอ้โหเต็มกราฟ แตกแบบตึงๆ จัดไปครับผม 1,135 บาทนะครับผมดู เป็นหวัดซะด้วยกู มาดิ ลัวไป เอาไปอีกครับผมก็ดู จัดไปเต็มระบบ โคตรโหดโคตรตึง682 บาท เพิ่มเบรกกันหน่อยแล้วกันนะฮะเกมนี้สามารถซื้อฟรีเกมได้ด้วยเฮ้ยเดี๋ยวลองซื้อฟรีเกมเป็นไงวะ ดูเลยดิ เป็น10 บาทเลยกันซื้อไปเท่าไหร่750ได้อยู่ดูมาลองซื้อดู จัดไป10ฟรี เอายังไงฟรีในฟรีหรือเปล่าครับผมท่านผู้ชม อุ้ย สแกต2ตัวบวกไป5ฟรีเอาก็สวยดีครับอย่างนี้ รู้เรื่องครับผมปิดท้ายกันไปแล้วกันนะครับผมท่านผู้ชม630 บาทนะครับผมดู เราซื้อไปเท่าไหร่นะ750ขาดทุน ไม่เป็นไรนะฮะก็ถือว่ายังได้กำไรอยู่นะครับผมก็ดู ก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับผมก็ดูสวัสดีครับ